ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาแอบคิดกังวลเรื่องคุณบ้างไหม น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในสถานะอะไรกันก็แล้วแต่เขาแอบคิดกังวลเรื่องคุณบ้างไหม คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่แปดดาบ Eight of Swords ไม่ต้องกลัวดาบดูแล้วเป็นพลังงานฝั่งเขาสามดาบ Three of Swords ความสัมพันธ์นี้ชุลมุนมีใครหลายคนหรือเปล่า ไม่ว่าจะฝั่งเขาหรือฝั่งคุณนะ Death ไม่ต้องกลัว Death Death มาบอกอะไร เดี๋ยวมาขยายความกันนะทีเดียวเลยอ่า The Chariot อืม แล้วก็ The Hangman จะยืดเยื้อสักหน่อย ไม่ต้องกังวลอ่า The Hermit ถ้าจิตสงบใจสงบได้จะดีเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะให้ทำยังไงดีนะ Strength แล้วก็ Justice อืมกองหนึ่งนี้พลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ เพราะมีไพ่ดีออกมาด้วย ก็ต้องขยายความกันตรงๆนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เออเขาแอบคิดกังวลเรื่องคุณบ้างไหม บอกเลยว่าคนคนนี้คิดมาก คิดมากกังวลมาก เขามองเรื่องของคุณเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากตอนนี้ เขาเป็นใครก็แล้วแต่ในชีวิตคุณตอนนี้ คือดูเขากังวลมากตามภาพนี้เลย พลังงานแปดดาบเป็นอะไรไปไม่ได้ ทายอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากความที่คิดวนไปวนมาหาทางออกไม่เจอมืดแปดด้านตามภาพเลย ถูกผูกมัดถูกปิดตาอยู่ แล้วก็มีดาบล้อมรอบไว้กระดิกตัวไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ นี่เป็นไพ่ที่แทนความรู้สึกเขา ไม่ว่าเขาจะเป็นอยู่ในสถานะอะไรกับคุณ คิดยังไงกับคุณอยู่ มีแนวโน้มที่ว่าเขาแอบกังวลแอบคิดเรื่องคุณมาก ผมทายว่าจากไพ่แวดล้อมนะสามดาบมีสามดาบด้วย เขาน่าจะชอบคุณอยู่ หรือเป็นคนที่คบกันแล้วด้วยซ้ำเหอะ แต่ว่ามีบุคคลที่สามหรือสี่หรือห้าเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไปได้ทั้งฝั่งเขาและฝั่งคุณ แต่บริบทนี้คำถามนี้ผมเพ่งเป้ามาที่ฝั่งคุณนะครับ ขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะ คุณมีคนมาจีบเยอะหรือเปล่า คุณดูเจ้าเสน่ห์นะ แล้วก็เนี่ย เหมือนกับชีวิตคุณมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ความเคลื่อนไหวตลอดเวลาหมายถึงเป็นคน active ประมาณนี้ แล้วก็ ดูคุณจะเป็น สาวสังคมหนุ่มสังคมอะไรทำนองเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงแล้วแต่นี่ดูได้ด้วยกันเป็นพลังงานรวมนะ ชีวิตคุณ active มากเกี่ยวข้องผู้คนเยอะแยะบางท่านอาจจะมีอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางได้ด้วยอ่านะพบปะผู้คนเยอะแบบนี้ มีโอกาสที่จะรูปร่างหน้าตาดีหรือมีเสน่ห์อีกต่างหากทายให้อย่างนี้เลย พบปะผู้คนเยอะเดินทางเยอะมีเสน่ห์อีกต่างหากนี่แหละทำให้เขาคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับคุณดูแล้วเขาแอบหวงคุณอยู่อ่ะเออมีความหวงความห่วงอยู่ลึกๆคนคนนี้ตีความได้หลายอย่างสามดาบกับแปดดาบผมยังไม่อยากจะทายว่าเป็นคู่รักของคุณ ถ้าคุณมีคู่รักอยู่แล้วและยังดีๆกันอยู่ไม่ได้มีปัญหาชีวิตใดๆเลยนะ แปลได้ว่าพลังงานนี้อาจจะไม่ตรงกับกองนี้ลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับนะหรือจะดูไว้เพลินๆก็ได้เช่นกัน พลังงานทรงนี้คือค่อนข้างเป็นคนที่แอบชอบสูงมากนะ มีความแอบชอบสูงมากเออหนึ่งนะคนที่มาแอบชอบคุณเขาเห็นคุณรู้จักคนเยอะแยะมีเสน่ห์มีคนชอบเยอะแยะเป็นไปได้ที่เขาแอบกังวลเรื่องคุณอยู่กลัวความผิดหวังอะไรแบบนี้อืมหรือสองคนที่มาจีบและเข้าถึงตัวพอประมาณแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้ตกลงคอมมิตเมนต์อะไรกันยังไม่ได้ผูกสัมพันธ์อะไรกันแต่รู้แหละว่ามาชอบกันอะไรแบบนี้เออรู้แล้วว่าเป็นใครอะไรแบบนี้แล้วเขาก็เฝ้าดูคุณด้วยความลุ้นนะใจหนึ่งก็ลุ้นอยากผูกสัมพันธ์กับคุณเร็วๆเอออยากเป็นแฟนอยากเป็นอะไรแบบนี้คุณอาจจะยังไม่ตกลงกับเขาสักทีเขาก็เฝ้ารอคอยด้วยใจจดใจจ่อแล้วก็ได้เห็นว่าคุณมีคนแวดล้อมเยอะไปหมดทำให้เขายิ่งห่วงกังวลเรื่องของคุณอะไรแบบนี้ได้ผมดูทรงนี้นะดูประมาณนี้ วันๆเขาอาจจะถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับอืม มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตเรียกว่าคุณมีผลกระทบต่อจิตใจเขามากคุณอาจจะนึกเอ๊ะในใจว่าเฮ้ยถ้าคิดมากขนาดนี้ก็อย่ามายุ่งกันเลยดีกว่าไหมอาจจะเสียสุขภาพจิตคุณอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับคนเราทุกคนบางทีพอถึงจุดที่ว่ามาถูกชะตามาชอบใครสักคนหนึ่งแล้วมันถอนใจยากถอนตัวถอนใจยากผมเองว่าคุณก็น่าจะเคยเป็นเวลาคุณไปชอบใครแล้วเขาไม่ได้ชอบตอบหรือเวลาไปชอบใครแล้วมีคู่แข่งมีศัตรูหัวใจแบบเนี้ยเขากำลังเป็นอาการนี้อยู่ลองนึกภาพตามใจเขาใจเราลองสมมุติเล่นๆสลับฝั่งดูถ้าคุณไปชอบใครสักคนแล้วลุ้นอยู่ยังไม่รู้ว่าจะว่าจะเป็นยังไงเขาจะรักหรือไม่รักอะไรแบบนี้แล้วเขาก็มีคนชอบเยอะมันจะชวนให้คิดกังวลได้อะไรแบบนี้ใจเขาใจเราลองดูคุณอย่าเพิ่งไปรังเกียจเขาหรือไปตั้งแง่มองเขาในแง่ลบนะ คนคนนี้มาดีแต่ค่อนข้างขี้กังวลกับคำถามนี่ที่ว่าเขาแอบคิดกังวลเรื่องคุณไหมบอกเลยว่าคนนี้คิดมาก คิดเยอะคิดเกินเบอร์คิดมานานแล้วด้วยเหมือนเขาเฝ้ามองคุณอยู่มานานแต่ทำอะไรไม่ได้ประมาณนี้ความแฮงแมน สิ่งเดียวที่จะพอจะบำรุงจิตใจเขาได้ก็คือความสงบอืม คุณช่วยอะไรเขาไม่ได้คุณสิ่งที่คุณทำได้คือวางตัวตามปกติถ้ายังพูดคุยกันได้ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันขอให้วางตัวปกติมีระยะห่างให้ดีถ้าชอบกันก็ตัดสินใจทบทวนให้ดีว่าจะคบไม่คบจะ commitment ไหมอะไรว่าไปแต่ถ้าไม่ได้ชอบเขานะถ้าไม่ได้ชอบเขาเกินเพื่อนแนะนำเลยว่าให้วางตัวให้ชัดเจนไปเลยว่ามีเส้นแบ่งแค่ไหนแต่ก็อย่าไปทำท่ารังเกียจหรือรำคาญเขานะเดี๋ยวเขาจะจิตตกไปกันใหญ่มันจริงๆเป็นสิทธิ์ของคุณที่จะทำตามหัวใจตามความรู้สึกแต่บางทีการรักษาน้ำใจคนมันก็ได้บุญถ้าเขาไม่ได้เข้ามารุกล้ำหรือว่ามาทำให้คุณรำคาญมากเกินไปคบเขาไว้เป็นเพื่อนก็ยังดีแต่ถ้าคุณมีใจให้เขาด้วยเช่นกันนะลองเปิดใจคุยกันเผื่ออาจจะได้คบหากันเป็นเรื่องเป็นราวว่าไป แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้คบกันเป็นแฟนหรือไม่ได้เป็นอะไรกันคุณวางตัวปกติ friendly กับเขาได้บ้างแบบมีขอบเขต ให้ชัดเจนวางตัวให้ชัดเจนว่าโอเคเพื่อนนะอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเขาจะได้กลับไปทำใจกลับไปสงบจิตสงบใจว่าเอออย่างน้อยคุณก็ไม่ได้รังเกียจเขานะมีความเป็นเพื่อนก็ยังดีนะเพราะสิ่งหนึ่งที่เขากลัวก็คือ กลัวถูกคุณเกลียดหรือกลัวโดนคนอื่นแย่งคุณไปอะไรแบบเนี้ยเขาจะกังวลเยอะแยะคนนี้ก็ค่อนข้างพลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คุณไม่ต้องไปจิตตกตามเขานะอย่างที่ผมบอกนะหนึ่งนะถ้าคุณชอบเขานัดคุยเปิดใจกันเลยแต่ถ้าคุณไม่ได้ชอบเขาไม่ได้คิดอะไรก็วางตัวให้ดีจัดระเบียบจัด friend zone อะไรให้ดีว่าเฮ้ยเป็นเพื่อนกันนะเออประมาณนี้คุณไม่ต้องกังวลว่าเขาจะจิตตกหรือว่าจะเก็บไปกังวลเก็บไปเครียดหรือเปล่าที่คุณปฏิเสธเขาสมมุติว่าคุณให้เขาได้เป็นได้แค่เป็นเพื่อนเงี้ยมันอยู่ที่คุณนะ เราไม่สามารถตามใจทุกคนได้นะครับสมมุติมีคนมาชอบคุณยี่สิบคนทุกคนก็อยากเป็นแฟนคุณทั้งนั้นแหละคุณจะไปเป็นแฟนกับยี่สิบคนได้ไหมมันก็ไม่ได้นะมันต้องมีคนผิดหวังแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ชอบเขาเขาจะผิดหวังเราต้องจำใจปิดตาข้างหนึ่งปล่อยให้เขาเป็นไปตามกรรมของเขาเขามาชอบคุณก็ไม่ผิดถ้าคุณจะไม่ได้ชอบเขาก็ไม่ผิดแต่ถ้าคุณยังพอมีใจชอบเขาบ้างลองเปิดใจคุยกันดูเผื่อเหตุการณ์จะดีขึ้น ตอนนี้สิ่งที่บ่งบอกได้ชัดเจนก็คือเนี่ยเขายอมคุณมากเพราะฉะนั้นถ้าคุณวางตัวดีคุณจะกำหนดให้เขาอยู่ในสถานะอะไรก็ได้เขายอมทั้งนั้นขอแค่คุณไม่หายไปจากชีวิตนะ และท้ายที่สุดความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกันในสถานะอะไรมันจะเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นถ้าคุณมีคนรักดีๆอยู่แล้วและคนนี้แทรกเข้ามาเขาจะห่างไปเองถ้าคุณวางตัวดีเขาจะรู้หน้าที่ตัวเองดีว่าอะไรควรไม่ควร แต่ถ้าต่างคนต่างชอบกันลองคุยกันดูเผื่อคบกันได้และที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรการวางตัวดีเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของกองนี้แม้จะพลังงานไม่ค่อยดีแต่อย่างน้อยที่สุดก็ยังมีความเป็นเพื่อนกันได้มีความเป็นมิตรต่อกันสูงมากถ้าไม่ได้ลงเอยกันนะกองนี้นะ รักษามิตรภาพไว้ให้ดีแล้วความสัมพันธ์จะดำเนินไปอย่างราบรื่นในฐานะในสถานะที่ควรจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้คุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะกองนี้ก็ไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ต้องทายตามนี้นะถ้ารู้สึกพลังงานไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับย้ำเลยนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากนะโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อ เขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณบ้างไหมน่าสนใจอีกเช่นเคยนะคุณขอมาเราจัดให้ครับผมนะ เขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณบ้างไหมคุณที่เลือกไพ่กองที่สองคุณได้ไพ่ อัศวินถ้วย Knight of Cups อืมมาดีแน่นอน โหราชาเหรียญ King of Pentacles รวยด้วยปะเนี่ยเออหรือสองคน อ่า Temperance การบริหารจัดการชีวิตที่ดี เอ้ย ดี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 แล้วก็ Wheel of Fortune อืม เป็นโชคดีแล้วที่เจอกัน The Magician อืม ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ The Lovers เฮ้ยพลังงานดีกองนี้พลังงานคู่รัก แต่จะสมหวังกันหรือไม่อย่างไร หรือจะเป็นแค่คนสนิทแอ่ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้งานนี้ Three of Cups สามถ้วย เฮ้ย ปิดสวยใบปิดสวยมาก กองนี้กับคำถามนี้บริบทนี้ที่ถามว่าเขาแอบกังวลถึงคุณบ้างไหมกังวลเรื่องคุณบ้างไหมมาดูกันนะ คุณกองที่สองเขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณบ้างไหมบอกเลยว่าไม่ค่อย ไม่เลยด้วยแหละคนนี้จิตใจดีแฟร์แบบว่าไม่ค่อยกังวลเรื่องอะไร เป็นคนที่มีความสุขในชีวิตเขาเขาเข้ามาดีเข้ามาดีนะเขาไม่ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณในสถานะอะไรมาแบบเพื่อนแบบคนรู้จักเพื่อนร่วมงาน connection แนะนำมาหรือมาจีบตรงๆก็แล้วแต่ คนคนนี้มาดีแล้วมีจิตใจที่ค่อนข้างเบิกบานนะอะเป็นผู้เบิกบาน ใช้คำนี้จะได้เห็นภาพ มีโอกาสที่นะ คนคนนี้นะหนึ่งนะ เป็นคนฐานะดี มาดีฐานะดีจิตใจดี ถ้าเป็นคนคนเดียวกัน หรือกรณีสองตอนนี้มีเข้ามาสองคน คนจิตใจดีคนหนึ่งกับคนรวยอีกคนหนึ่งซึ่งจิตใจก็น่าจะดีแหละ ประมาณนี้ความอัศวินถ้วยหนึ่งความราชาเหรียญหนึ่ง ตีความได้สองอย่างนะครับว่าโอเค พลังงานนี้อาจจะเป็นในคนคนเดียวกันคุณสมบัติของคนคนเดียวก็ได้ หรือมีสองคนเข้ามาลักษณะเด่นดังกล่าวก็ได้ อัศวินถ้วยก็มาจีบมาเอาอกเอาใจอะไรแบบนี้มีความนุ่มนวลสุภาพอ่อนหวานอ่อนโยน ความราชาเหรียญก็เป็นสายเปย์เป็นคนรวยอะไรแบบนี้ได้เช่นกันนะครับหรือจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะครับ พลังงานรวมอย่าเพิ่งไปคิดกังวลอะไรมากมาย เพราะคำถามนี้มันคือคำถามที่ว่าเขากังวลเรื่องคุณไหมคุณอย่าเพิ่งไปกังวลแทนเขานะมาดูกันต่อ Wheel of Fortune บอกว่าการที่คุณกับเขามาเกี่ยวข้องกันนี้เป็นเรื่องโชคชะตาจัดสรรให้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และยังมีความปาฏิหาริย์ด้วยเออ Magician มานี่คือเหนือความคาดหมาย เจอกันได้ยังไง รู้จักกันได้ยังไง แถมรู้สึกดีต่อกันมากด้วย แล้วก็ยังมี Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้ เอ้ย คู่นี้ไม่ธรรมดา แต่อย่าเพิ่งคิดมากคิดไกล ถ้าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ใช่คู่รักคู่ครอง ขอให้ตั้งสติค่อยๆดูไป เพราะว่า Hierophant นี่ก็บอกได้อีกความหมายหนึ่งว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้ก็จริง แต่อย่ารีบ อืม อย่ารีบ ค่อยๆดูกันไป เป็นโชคดีที่เจอกัน ราวปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้แต่อย่ารีบร้อน เออ ถ่ายให้อย่างนี้นะครับ มันมีพลังงานคู่รักชัดเจนมาก คนคนนี้กังวลเรื่องคุณไหมบอกเลยว่าไม่ไม่ค่อยหรือไม่ไม่กังวลเลยมันน่ามั่นใจมากด้วยความที่เขาเป็นอัศวินถ้วยกับราชาเหรียญคุณสมบัติแบบนี้เขาค่อนข้างมั่นใจในตัวเองว่าเขาทำดีที่สุดแล้วในการเข้าหาคุณ การเข้าหาคุณครั้งนี้ไม่ว่าจะรูปแบบไหนสถานะใดมาแบบเพื่อนหรือจะมาจีบดังกล่าวเขามั่นใจว่าเขามีดีเพราะฉะนั้นเขาไม่กังวลเลยว่าคุณจะไปมีอะไรที่ไหนคบใครมีใครมาจีบไหมจะชอบเขาไหมหรือหรือต้องการอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมเขาไม่กังวลเพราะเขาเชื่อมั่นในคุณสมบัติของตัวเอง <laughs> นี่อย่างมั่นใจอ่ะแล้วลึกๆแล้วเซนส์เขาบอกว่าคุณนี่แหละคือคู่ของเขาเอาสิเอาสิเอาสินะ เขามั่นใจไปขนาดนั้นแล้วและเขาไม่กลัวผิดหวังด้วย เขาทำใจเตรียมใจเผื่อใจไว้แล้วว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องธรรมชาติถ้าไม่ลองไม่รู้ไม่จีบดูก็ไม่ได้แน่นอนจีบไปก่อนได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสรู้จักกับคุณแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีมากแล้วได้เกิดมาเจอเธอทั้งทีอ่ะลองดีสักหน่อยประมาณนี้นี่ไม่ได้พูดเล่นจริงๆคนคนนี้แฟร์มาก สุภาพบุรุษมากแฟร์มากถ้าคุณผู้หญิงก็ใจใจแมนแมนมากเออพลังงานสลับฝั่งกันได้ชายหญิงไม่จำเป็นต้องแยกเพศนะครับผมนะ เรียกว่าเป็นใจแกร่งใจแมนแมนอ่ะอ่าไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่มีความแมนแมนคุยกันอ่ารักไหมรักไหมไม่รักไม่ว่าอ่าไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันได้อะไรแบบนี้เขาคนนี้ไม่กังวลเรื่องคุณเลย และแน่นอนตามที่บอกเมื่อกี้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรให้การคบหากันครั้งนี้ไม่ว่าในสถานะอะไรก็แล้วแต่ จะนำผลดีมาให้ จะมีความยินดีร่วมกันไม่ว่าทางใดทางหนึ่งประสบความสำเร็จการงานร่วมกัน ได้เงินร่วมกันได้รับผลกำไรผลประโยชน์ร่วมกันมีความยินดีร่วมกันสร้างสังคมใหม่ร่วมกันหรือแม้แต่เป็นกัลยาณมิตรคู่ซี้คู่ปึกแบบเพื่อนสนิทกอดคอตบหัวเล่นกันได้เกินคาดบางคนอาจจะตั้งใจมาจีบแต่คบไปคบมาอ่ะจริตไม่ค่อยตรงกันเป็นคู่รักกันไม่ได้หรอกแต่ฉันก็ยังรักแกงั้นรักกันแบบเพื่อนก็ได้อะไรแบบนี้จะมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนมันมีจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นเออ บางคนเหมือนกับอ่าถูกใจกันมากจีบจีบกันไปจีบจีบกันมาเอาไปเห็นด้านดีด้านเสียกันครบถ้วนเห็นไส้เห็นพุงอืมไม่ควรจะเป็นแฟนกันนะแต่ยังรักกันอยู่โอเคงั้นเป็นเพื่อนสนิทนะเพื่อนเพื่อนสนิทร่วมสาบานอะไรแบบนี้ได้เช่นกัน คนคนนี้ดีกองนี้ดีพลังงานกองที่สองกับคำถามนี้ที่ว่าเขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณไหมบอกเลยว่าคนคนนี้แทบจะไม่กังวลเรื่องคุณเลยหรือไม่กังวลเลยด้วยซ้ำเขาเชื่อในความโชคดีที่ได้เจอกันดังกล่าวเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเชื่อว่าคุณเป็นคู่ของเขาแต่จะได้ไปกันได้ไกลแค่ไหนไปต่อกันได้แค่ไหนเขาไม่ซีเรียส ขอให้ได้นะอย่างที่บอกนะได้เจอกันทั้งทีลองดีสักตั้งเอาวะได้ไม่ได้ว่ากันและถ้าไม่ได้ลงเอยกันแบบคู่รักก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้เป็นเพื่อนสนิทตลอดชีวิตยังได้เลยคนนี้ทายให้ขนาดนี้เลยนะคุณกองที่สองประมาณนี้ยินดีด้วยคุณได้เพื่อนเพิ่มเป็นอย่างน้อยและถ้าจูนกันติดสามารถเป็นคู่รักได้ด้วยอ่ะลองไปลุ้นกันดูนะนะครับประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อ เขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณบ้างไหมน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับคุณขอมาเราจัดให้ครับผมนะเขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณบ้างไหมคุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ The Fool โอ้ใบแรกมาก็รู้ชะตากรรมละ กังวลอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ยลันลาจังอ๋อ The World สุดยอดเป็นความสุขซึ่งกันและกันได้เลยหนึ่งถ้วย Ace of Cups อืมมาดีเจตนาดี สองเหรียญ Two of Pentacles เอ้ยพลังงานคล้ายๆกองเมื่อกี้เลยแต่ต่างกันในรายละเอียดเดี๋ยวมาขยายความกันนะ ราชินีเหรียญโอเคมีความต่างกันราชินีเหรียญ Queen of Pentacles The High Priestess อืม Eight of Wands แปดไม้เท้าและโอ้ดีงามเลยสี่ไม้เท้า Four of Wands คุณกองที่สาม คนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่นี้เขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณบ้างไหมเดี๋ยวมาขยายความกันเลยนะคุณกองที่สามเขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณบ้างไหมผมเห็นไพ่ใบแรกผมยิ้มเลย The Fool มา ไม่กังวลเลยเลย ชีวิตลันลามาก หนุ่มสาวเจ้าสำราญปะเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงคุณจะนึกถึงใครก็แล้วแต่ความ The Fool ใบแรกมาเขาหรือเธอที่คุณนึกถึงเป็นหนุ่มสาวเจ้าสำราญมาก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 ที่สุด มีความเป็นคนเข้าใจโลกระดับหนึ่งหมายความว่าเออเป็นคนมีความสุขอะสุขนิยมก็ได้ มองโลกในแง่ดีก็ได้หรือว่าเป็นคนที่มองโลกสวยงามก็ได้มองโลกสวยงามไม่ใช่โลกสวยนะ มองโลกสวยงามคืออะไรอะไรก็ดีไปหมดแม้แต่ในสถานการณ์ย่ำแย่ในวันที่สถานการณ์ไม่เป็นใจเขายังมองเห็นข้อดีได้อะในวันแย่ๆเขาก็ยังมองเห็นข้อดีได้นี่คือคนมองโลกในแง่ดีชัดเจนเลยความ The Fool The World เป็นคนลันลาที่มองโลกในแง่ดีไม่ค่อยทุกข์ใจอะไรสักเท่าไหร่คนคนนี้มาดีเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเจตนาดีมั่นใจได้เลยว่ามาดีถ้าใครมาเลือกกองนี้แต่กำลังโดนหลอกอยู่แสดงว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้นะครับแต่ผมเชื่อว่าตรงกันต้องมีบุญสัมพันธ์กันประมาณหนึ่งคุณถึงได้มาเจอคลิปผมและได้มาดูกองนี้นะ โอเคเขามาดีไปต่อ คนคนนี้มีการ balance ชีวิตที่เก่ง เขาเป็นคนที่เก่งการงานดูทรงแล้วเก่งการงานเก่งเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัวเก่งเรื่องการเข้าสังคมต่อให้บางคนมีบุคลิกเหมือนเก็บเนื้อเก็บตัวแต่พอถึงเวลาต้องเข้าสังคมเขาทำได้ถึงเวลาต้อง present งานเขาทำได้ถึงเวลาพักผ่อนเขาก็ไม่ให้ใครมายุ่งเช่นกันคนคนนี้ balance ชีวิตเก่งเออคนคนนี้เขายกย่องคุณมากเขามองคุณสวยงามสวยหรูเลยไม่ว่าชีวิตจริงคุณฐานะสถานะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ในสายตาเขาเขามองคุณเป็นราชินีเหรียญเลย อ่ายกย่องเชิดชูพูดง่ายๆเห็นคุณค่ามองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามีความสามารถใดๆก็แล้วแต่และถ้าชีวิตจริงคุณเป็นคนโปรไฟล์ดีมีความเพียบพร้อมพอสมควรอยู่แล้วยิ่งแปลว่าพลังงานตรงมากเลยนะครับอ่าเป็นราชินีเหรียญไม่พอยังมีความเป็น High Priestess เป็นราชินีเหรียญที่มีเสน่ห์ด้วยไม่ใช่แค่รวยไม่ใช่แค่โปรไฟล์เลิศแต่ยังมีเสน่ห์ด้วย <laughs> ใบสองใบนี้คู่กันออกมา เขามองคุณในแง่ดีมากคนคนนี้ ไม่ค่อยกังวลเรื่องคุณเพราะวันๆหนึ่งเขาจะคิดแต่เรื่องการพัฒนาตัวเองเป็นหลัก อย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อกี้ว่าเขามาดีนะเขามาดีแล้วก็เขาบริหารจัดการชีวิตเก่ง บริหารการเงินเก่ง balance ชีวิตเก่งพูดง่ายๆแทบจะทุกด้านเขาบริหารจัดการชีวิตได้อย่างอยู่หมัด เขาคาดหวังการก้าวหน้าในชีวิต การที่เขามาเกี่ยวข้องกับคุณเป็นวิสัยทัศน์อย่างหนึ่งของเขา เขามองแล้วว่าคุณไม่อันตรายกับเขา และน่าจะส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ พูดอย่างนี้แปลอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาหาประโยชน์จากคุณนะครับ แต่คนคนนี้เลือกคบคนที่หนึ่งไม่สร้างพิษภัยกับเขาสองเติบโตด้วยกันได้สามสัญชาตญาณบอกแล้วว่ามีความดีงามบางอย่างที่ดึงดูดกันประมาณนี้ เขาถึงเลือกคุณเลือกเข้ามาหาคุณ แต่เขาจะไม่กังวลเรื่องคุณเลย เขามีเรื่องอื่นให้คิดเยอะแยะ คนนี้พัฒนาตัวเองเก่ง เติบโตไวลองไปสังเกตดูตรงไม่ตรงนะ แต่พลังงานมาแบบนี้ผมต้องทายแบบนี้ คนคนนี้จะเติบโตไวมากในหน้าที่การงานของเขา ในสายอาชีพเขาหรือในชีวิตของเขา ไม่ว่าเขาจะหยิบจับอะไรก็แล้ว แต่เขาจะเติบโตเร็วมาก บางทีไม่เจอกันปีสองปีมาเจออีกทีอ้าวเติบโตก้าวกระโดดไปแล้วแบบนี้ได้เลย และข่าวดีแถมให้หน่อยหนึ่งพลังงานกองนี้ไม่ธรรมดาความสี่ไม้เท้าออกมาสี่ไม้เท้าในเบื้องต้นคือการมีความยินดีร่วมกันได้ แต่ถ้าทายให้ลึกกว่านั้นถ้าคาดหวังระดับความสัมพันธ์แบบคู่รักนะ ถ้าคู่นี้ได้เป็นแฟนกัน ถ้าคุณกับเขาได้คบหาเป็นแฟนกัน มีโอกาสสมหวังกันถึงขั้นแต่งงานทายให้อย่างนี้เลยสี่ไม้เท้าออกมาไพ่แต่งงานชัดเจน แต่ถ้าไม่ได้คบเป็นแฟนไม่ได้เป็นคู่รักกัน ก็จะเป็นคนที่มีความยินดีร่วมกัน เรียกว่าการเข้ามาของเขาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น และชีวิตเขาก็ดีขึ้น ต่างเป็น The World ซึ่งกันและกันทำให้มีความสุขซึ่งกันและกัน แม้จะไม่มีเรื่องชู้สาว ไม่มีเรื่องคู่ครองเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ สถานะการคบหาของคนเราไม่จำเป็นจะต้องไปลงเอยที่คำว่าคู่รักเสมอไป จะเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเป็นหุ้นส่วนเป็นคู่ค้า แม้แต่เป็นคู่กัดที่คอยจิกกัดกันแสบๆคันๆแต่ลึกๆแล้วรักกันก็ได้ทำเป็นเล่นไป สี่ไม้เท้ามายังไงก็จะมีความยินดีร่วมกันแน่นอน เขามองคุณไม่ผิดเขาวิสัยทัศน์ดี เขามองแล้วว่าการเข้าหาคุณครั้งนี้ หรือการที่มีคุณในชีวิตจะส่งผลดีต่อทั้งเขาและคุณเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างเอื้อซึ่งกันและกันเป็นโลกทั้งใบให้กันและกัน และไม่ว่าจะลงเอยถึงขั้นคู่รักหรือไม่ทั้งคุณและเขาจะมีความสุขร่วมกันแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไทยให้ขนาดนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นกับคำถามนี้ที่ว่าเขาแอบคิดแอบกังวลเรื่องคุณไหมกองสามนี้ตัดทิ้งไปได้เลย คนคนนี้ไม่กังวล แล้วพอคล้อยหลังคุณไปเขาก็ลันลาได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวงานอดิเรกกิจกรรมที่ชอบ การพบปะสังสรรค์เพื่อนฝูงคนคนนี้ลันลาได้ตลอดเวลา มองโลกสวยงามตลอดเวลาแทบจะไม่มีความทุกข์ใดๆทำอันตรายเขาได้เลย คนคนนี้ใจแกร่งมากนับถือ โอ้พลังงานดีแบบนี้สุดยอดกองสามผมก็เชียร์ต้องเชียร์อีกแล้ว โอเคเป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้นะ กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลย แล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดแน่นอนทุกคลิปนะครับผมนะ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ